พี่น้องมื้อนี้ตาจ่อยมากินข้าวอยู่เฮือนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกกาไห้แอบบ่มีอยู่มีผู้ก้อยไห้ แกงน้ำไม่ไหลตอนแกงน่ะบ่เห็นอีหลี
เห็นอีหลี
ลูกไห้ บ่อยู่อีหลีอลอ
สิ่งก่อน
แต่บางน้ำมันเดือนหนึ่งมันก็พามา7,000
เออ
น้องก็มีครอบมีครัว ถามมาแม่
ให้แม่บอก
อะไร
ให้แม่บอก บ่มีครอบมีครัวพ่อแม่ได้ใส่น้ำอยู่ดอกเนาะ เขาเลยเอก
จับบ่วงมาให้แม่กระต๊อก
เขาเลยเอกภาพกันแบบนั้นเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง ยาเสีย
ยัง น่ะจะอยู่ยัง
ส้มบนนี่นะ ส้มมาจ้ะ
แล้วมา ยังเฮิง
อยู่จะห้าหน่ะ
โม่ จับบ่วงมาพอ อาการมาละ
อย่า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 
เข้มจ้อยเลยอีแม่เห็ดนัวแก่
อย่าเลยมุ
ทำมา เขาบ่ฟังดอก
เลย
นะบ่วง
อืม ว่า อืม ตอนที่เพิ่นกินมันฮ้อน
มาแกงมัน
แซ่บอยู่
ตาย
แต่อยู่กับบ่กินข้าวผู้อยู่เขาไปหา กินข้าวบ่งามแล้ว
เบิ่งเลือกนะ
เขามาตรวจดูอยู่บ่กลัวอะไร ทางเมือง ใครก็คือไม่ได้จมเรียกมีสัญญาณของใคร
เขาก็บ่ได้มาสน
จ้ะ
บัดพวกเขาเฮ็ดเวียกคือว่าเป็นปิ่นอยู่ตลอดไปทางนั้น
แล้วมีขนาดเขาเติมแทนกับมึงอยู่ที่เขาว่าก็มีแต่อัดเสียงอัดเสียงโทรก็ได้
เออ
ไปตรงซีน่ะของว่านานแต่เก่ามันได้เป็น ไปตรงซีอีเมียต้องก็เป็นเหมือนกัน
อืม
เป็นเดือนแล้วมันก็เป็นพร้อมกันนั่นแหละเขาก็ไปถ่ายนะจอยเนาะ เป็นเดือนแล้วมันก็
เริ่มมีของข่อยก็ขึ้นเริ่มเป็น อัพคลิปอยากได้
ตัวได้หับสัญญาณได้ดีเลยก็อันนี้โทรได้ใส่ได้ โทรได้ ของข่อยเอามาหน้า
คือบ่เห็นเขาโทรเปลี่ยนสีจอกสีจี้คือซุมเจ้า
เนี่ยเจ้าเรียกของนี่ มันคือเบ็ดขับบ่มีเลย หามนี่มั้ยสินหาตรงนี้ โทษคือกันแล้ว
คนโอ้ยไปตั้งทันทีให้แต่คนนี้
อืม
ลังเธอเขาไปปิดทางปีนี้ แล้วก็ปิดทางบ้านด้านบ้านนั่นนะ เผ็ด
มาปวดมันยังจะปวดกันยังหวะ
หืม
พี่ละเถื่อจะปวดแล้ว เก่าเว้นมีไผจมบ่เป็น
อืม ถ้าเรามีผู้เดียวจมยังหวะนะ
อันนี้ไผโดดเซลมีแต่มีสัญญาณ
จะทำไปเฉย
นอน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 แมวแมวแมว
รักมากตอนนั้นมาผมกินน้ำมันไม่
กำลังหมุนเที่ยวเดี๋ยวกินได้
โอ้ยมือเปียกมา เอาน้ำใส่ล่างของกูอีกเลย ตีหัวคน
พูดไก่มาต่อตาเอานอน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  นอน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  นอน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  ไก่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  ไก่นอนนอนนอน ไก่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 
แท้
โอ้แล้วเอ้ย
หยอกนอกนะมุก มุกเอ้ยมุก ออกนอกแน่ มุกเอ้ยมุกออกนอกแน่
มายาแล้วครับมีมายามายา
เออ น่ะเห็นเขาอยู่กันยังไงเนาะ
เห็นได้ยินเสียงแห่งกับบ่อยู่
ไก่ไก่ไก่ นั่นน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หมากไปแล้วก็มาเอา
อืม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  โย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 มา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 
เด้อกินข้าวเด้อแกงหน่อไม้
อืมอืม อืม มามา
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
มา มามา อยากนอนนะจ๊ะ มันจะอยากนอนเนี่ยขออยากนอน
อูคือสูงแค่อูไปแล้ว
โอ้ยคือสิบ่ได้ซอยดอกตลาดเอ้ย
บริซอยเด้อมันเด้อ
โดย
ขอยยังไม่หยุดพักเลยแต่เช้ามัน
เอานี่
อืม ตั้งตัวเอามันนี่แหละ
ชื่อหยังบ่มีนะ
ตาเด้อ
ไปเบิ่งไปเบิ่งชื่อหยัง
แน่ละไปจะเบิ่งดู
แน่ร้านอยากได้นะ
ตัวของเราว่าบ่ซื้อมันก็ไปเลย แต่ซื้อยังอีกแน่
คนบ่มีแนวเอาคนไปเลย
มันบ่มีแน่เอาแล้วก็ย่า
กินข้าวจะมาได้กินน้ำ
มีหยังอันนั้นน่ะ นายตัวดินบ่
เออ
เออเอา
ใช้เงิน
ก็ได้นั่นน่ะ
10,000เขากินยำต้มฮะ
เอากินน้ำต้มอีก
มือยังให้รับแล้ว มีฮอดบ่10,000เงินอันนั้นได้นะ
มือยังเป็นลักษณะของมือ
เงินเก็บหนี้นะ
ไปฟังเหรอ เงินมาแบบบ่หอด ยังพันกี ดำ โอ้ยขี้มูกยำย่างอยู่บ่ลูก
เนี่ยจำได้
ไปเหี่ยวนอกบ่ นอนน้อย
ใจ ยังไม่ไล่บ่
เออแกงน้ำมาได้มาเด้อ
กินแล้ว ยังมีเงินอะไรไปให้ยีดงบ่
อืม
เออ
น้ำมันเกิดได้ป่ะ
มันน่าทุกอย่างบ่
แต่เขาเรียนไปที่นี่
เอามันลุ่นได้จะคือหูมัน
เอาร้านคุณนายอีก แต่ที่นะ พ่อแม่เอาเงินให้ไปซื้อโรงเรียนนี่บริสุทธิ์จ้า ที่จะเก็บไว้เก็บไว้ใส่ม้อนไว้
เอาไปชูเรากินไหมคะ
ได้
ได้ไปชูเรากินไหม
ไปตดยานะ
เอามาเถากินละ แกงอีกอยู่
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ลาแล้วพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าเด้อ
บอยหอดคลิปเจ้า
เฮาคนเฮา
ห้อยคนเท้าคนเท้าอยู่ จำนม จำทอดก็ได้
ตักเสื่องอีหยังไว้พี่น้อง อยากเสื่องไว้ช่างว่าบ่หาเห็น เจ้าคือบ่อยู่บ่เมื่อเด้ แม่น่ะตาลอย
พออยากนอนหรือบ่นอน
อุ๊กมันบ่นอนแล้วปกติเด็กน้อยไข่มันก็นอนจมแปดจมแปดแหละเนาะ อันนี้เพราะว่า พิลึกดีรอนะ นอนน่ะคอยต้มข้าวแล้วอยู่บ่เฮาบ่แล้วซ้ำแล้วน้อยหนึ่ง
เราอยากไข่นอนจมสุขใหญ่เนาะ
แต่เก่าเด็กน้อยไข่มันก็นอนแหละกลางเว้น
แก้บ่เหมาะ
กลางคืนสบายอีกอย่างเนาะบ่นอนกะ ถ้ากลางเว้นนี่สินอนจน ยาก็กินอยู่ หิ้งก็เย็นจ้อยๆเขาเล่นนี่นะนี่ครับแอบ
ทิ้งเย็นในแห้งหาทิ้งเก่าให้แห้ง
หิ้งเย็นแล้วนี่นะ
ทิ้งเย็นอย่างไร หาทิ้งเก่าแล้ว
หิ้งเย็นแล้ว บ๊ายบายมันจะให้กินยาให้มันทัน
ที่บางนอกเลยเราเก่า ที่บางนอก
อย่าให้ก็โดนแล้วก็อย่าแอบก็โดนแล้วก็เฮ้ย
น้องของเหมือนได้เนาะ
กลางคืนก็บ่ได้นอนมากลางเว้นอีกเอากันอยู่เบิดมื้อ ดูเครื่องนะกองถ่วมหัวอยู่นะ โหสิไปเวียกแล้วมันกินข้าวแล้วมันก็หนีที่แล้วนี่นะมันสิเฮ็ดให้ได้บ่มาบ่ได้จะคำบ่
เห็นนะ
หากันน่ะอุ้มผัดลิ้นอยู่
มันก็คือพวกเห็นน่ะก็คือน่ะปับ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 เด้อค่ะลืมไม่ได้นอน
นอนแล้วนะนะรถเดี๋ยวรถนะ
ถ้าย่างมาจะขับรถมาส่งแล้วบ่
เจ้ายาง
สองตอน
ยางมานำบ่
โอ้ย เม็ดถาปิดคลิป ลูกหายบ่อยู่กินข้าวก็บ่อิ่ม
สองตอนก็มุกเพชรรอ
ขี้มูกก็ย่อยำย่างอยู่ ให้กินแต่ยาดีไข่ก่อน ยาดีไอมันกินเข้าไปแล้วมันห่าออกเบิดให้มันเศร้าไข่จนกว่าจะมันกินยาดีไอบ่ได้ได้
มันไอนำบ่
ไออยู่
อ่า
กลางคืนมักไออากาศเย็นๆน่ะ
พอละ
นะพอแล้วมั้ย
เอาขึ้นมาไหม โอเค
เอาเบิดแล้วเอาขึ้นมา ไปและเด้อพี่น้องเด้อสิไปหาลงคลิปลงเบอร์ก่อนบาดนี้จักยามได้แล้วสิฮอด YouTube คลิปกะ ป้าถูกอีหลีหลอ